ผนังบ้านมีรอยแตกร้าว เป็นปัญหาจุกจิกที่ทุกบ้านจะต้องเจอ ด้วยจระเข้วอลล์พัตตี้ ควรต้องมีติดบ้านไว้เลย ตัวนี้เป็นอะคริลิกโป๊รอยแตกร้าว ใช้ยังไง ไปดูกันเลย ไป เย้ โป๊สนิทใช้งานง่าย แห้งเร็ว ไม่ยุบตัว มีติดบ้านไว้ เชื่อเฮีย ฝากกดไลค์ กดติดตามให้เฮียด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย